เข้าไปได้ไหม
สวัสดีครับอาหนูน้อย Channel มาอีกแล้วครับ สถานที่เดิมมาตรวจงานครับวันนี้เตาสะเร็น
มันจะเข้าไป
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ได้ไหมอ่ะจะเข้าไปดูได้ไหมอ่ะ เข้าไปดูได้ไหม
เข้าไปดูได้ครับให้พี่พิมพ์พาเดินเข้าไป
เข้าไปตรงโอ้ยน่ากลัวมีเล็บคมด้วย ถ้าจะใกล้ได้เหรอ
มาตรวจงานครับวิศวกรวันนี้ ไปดูตรงนั้นก็พอนะ จะได้ชัดๆ
เข้าไปไม่ได้
มีพี่ตูนน่าจะถึงปากเต่าด้วย ไหน
ว่ายังไงคะลูก มีอะไรคะ
เข้าไปได้แล้วยัง
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเราจะอุ้ยเห็ด
โอ้ดอกเห็ดเหรอ ดอกเห็ดยักษ์อยู่ตรงนู้น
นี่มา ดอกเห็ดย่างเหมือนนี้เลย
มานี่เต่ายักษ์ไง วันนี้มาตรวจงาน ตื่นเต้นทุกครั้งที่ผ่านขอลงทุกครั้ง เพื่อจะได้ดูเต่ายักษ์ ให้ไปจับเล็บมาหน่อยหนึ่งไป บ้านระรมระไซ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ อันนี้คือเท้าของเต่ายักษ์นะครับ มีเล็บยักษ์ด้วย
จับเลยสิ
อันนี้คือโอ้เท้าสวยมากเลยอะ
มีแอปเปิ้ลด้วย
หรอ
มาดูแอปเปิ้ลสิ เอาไว้ได้ไหมอ่ะ
ไม่เข้าค่ะระวังจะเจอ
ไม่เข้าค่ะ
เมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ย
ไปกลับ
ไม่แต่งงาน
อีกนานค่ะ
อีกนานอยู่
เหลือแต่งานเข้า
โอ้อลังการงานสร้างมาก
น่ากลัวเนาะ
ข้างในสวยมาก
น่ากลัว
ประดับประดาแบบสุดยอดเลย เดี๋ยวคุณพ่อของคุณอนุน้อยจะพามาดูหลังจากเสร็จนะ โอ้สวยมากไหมลูกเต่าข้างใน เต่ายักษ์จ๋า เดี๋ยวข้าวหอมจะกลับแล้วนะ
แล้วเขาจะทำอะไร
ก็อ่ะ bye bye หน่อยลูก bye bye เต่ายักษ์ก่อนเร็ว bye bye ส่งจูบด้วย ไอ
เอา
้
มันบีบีบอกว่าจะมีที่ขึ้นด้วย
ใช่แล้ว
นี่ไง จะมีที่ขึ้นไปดูตรงนู้น
ไปโอเค bye bye อีกรอบสิ
เพื่อนได้ไหม
บ๊ายบาย
bye bye พี่พิมพ์ bye bye ส่งจูบด้วยพี่พิมพ์กับข้าวหอมจุ๊บจ้าโอเคจ้า bye bye นะเต่ายักษ์นะ
มันจะเข้าไปได้ไหม
คลิปเต่ายักษ์ยังไม่จบนะครับ มาตรวจงานครั้งนี้ วิศวกรบอกว่ามาดูการทำงาน ก่อสร้างเห็ดนะครับ
ห้องน้ำ
เห็ดมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับ
ใช่ห้องน้ำ ไม่ห้องน้ำ
โอ้ เห็ดยักษ์มันคือห้องน้ำนี่เอง ว้าว
ห้องน้ำ
ทางนู้นก็ใกล้
โอ้สวยมากเล้ย
โอ สวย สวยไหม
นี่คือเห็ดยักษ์นะครับ เป็นห้องน้ำสำหรับทุกๆท่าน
ไปดู เข้าไปดูนะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะมันยังไม่เสร็จค่ะอันตราย
ไม่ใช่
เห็ดยักษ์
เข้าไปดูนก
ดูนกไม่ได้ค่ะไอ้ตรงนั้นเขาของเขาหวงเราเข้าไม่ได้ค่ะยังไม่ได้รับอนุญาต ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวมา ค่อยมาดู
ไปเดินทางกลับบ้าน bye bye เห็ดยักษ์ด้วยลูกไปส่งจูบ จุ๊บจุ๊บมาพี่พิมพ์ bye bye เห็ดยักษ์หน่อย
มันเป็นห้องน้ำที่ใช่ไหม
ใช่เป็นห้องน้ำค่ะลูก เราเดินทางกลับไปที่รถของเราอยู่นู่น วันนี้ลาสองรอบเลยนะครับเพราะว่าหนูน้อยอยากดูเห็ดยักษ์นะครับ เรามาไขข้อสงสัยอะไรคือเห็ดยักษ์ เห็ดยักษ์ก็คือห้องน้ำสำหรับทุกๆคนน่ารักมากอ้าวบ๊ายบายหอมบ๊ายบายเฮ้ยกมือหน่อย